พายุดีเปรสชันอาจพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป 31 จังหวัดรับฝนวันนี้ 5 จังหวัดรับมือพายุฤดูร้อนวันนี้ 8 เมษายน 2564 สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นของวันที่ 8 เมษายน 2564 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ในบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ หรือท่านไหนต้องการที่จะเสนอแนะ ให้ทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศนำเสนอรูปแบบข่าวในรูปแบบใด คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ โดยในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง บริเวณจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ส่วนเตือนฝนพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลางบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านตะวันออกทางตอนล่างของฟิลิปปินส์ ด้านตะวันออกเฉียงใต้ของฟิลิปปินส์นะครับ โดยนะครับเราจะเห็นได้ว่าในช่วงประมาณวันที่ 13 เมษายน 2564 ได้เกิดกระแสลมหมุนเกิดขึ้นนะครับ ในบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ และบริเวณทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ 14 เมษายน 2564 เราจะเห็นได้ว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ หรือหย่อมฝนจะเริ่มมีการพัฒนาตัว L1008 นะครับ บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์นะครับ และจะเริ่มมีการพัฒนาตัวเมื่อเคลื่อนที่อยู่ในทะเลนะครับ และมีการสะสมพลังงานเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 15 เมษายน 2564 บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันนะครับและเริ่มมีการพัฒนาตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในวันที่ 16 เมษายน 2564 ทิศทางการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ในวันที่ 16 เมษายน 2564 และวันที่ 17 เมษายน 2564 ตัวบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือบริเวณพายุดีเปรสชันได้เคลื่อนเข้าสู่บริเวณทางตอนกลางของฟิลิปปินส์นะครับ จากโมเดล ecmwfwindy.com ส่วนทิศทางการเคลื่อนที่ต่อไปจะมายังประเทศไทยหรือไม่เราต้องจับตาดูนะครับพายุลูกนี้อย่างใกล้ชิด ต่อไปนะครับเราจะมาดูจากโมเดล gfswindy.com GFS เช่นกันนะครับในวันที่ 13 เมษายน 2564 ได้เกิดกระแสลมหมุนขึ้นนะครับบริเวณทะเลฟิลิปปินส์ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ ส่วนในช่วงประมาณวันที่ 14 เมษายน 2564 กระแสลมหมุนได้มีการพัฒนาตัวจากการดึงดูดของน้ำทะเลนะครับเริ่มเป็นหย่อมฝนเกิดขึ้น L1005 เริ่มพัฒนาตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้น 15 เมษายน 2564 หลังจากนั้นนะครับ 16 เมษายน 2564 เริ่มมีตาของพายุเกิดขึ้นนะครับพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชัน L1001 ทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก 17 เมษายน 2564 ทิศทางการเคลื่อนตัว เข้าสู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับส่วนจะเคลื่อนตัวไปที่บริเวณใดต่อไปก็ขอให้จับตาติดตามกันต่อไปนะครับโดยทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุมาเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบและติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางยังไงทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะรีบแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาระหว่างวันที่ 8 เมษายนถึง 14 เมษายน 2564 ในวันที่ 8-9 เมษายนความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับหรืออากาศจะร้อนขึ้นจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันประกอบกับนะครับในช่วง 8-9 เมษายนจะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่สำหรับลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นส่วนวันที่ 10-14 เมษายน 2564 นะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ไทยตอนบนมีอากาศร้อน ลักษณะดังกล่าวนะครับจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะของพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองนะครับจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งจึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน 10-14 เมษายน 2564 ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นโดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยพยากรณ์อากาศภาคเหนือ 8-9 เมษายน อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนนะครับจะเข้ามา 20-30% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน 10-14 เมษายน ลมจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดนำฝนเข้ามานะครับจากที่มีฝน 20-30% ของพื้นที่ฝนก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่และจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 8-9 เมษายนอากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนนะครับ 10-20% ของพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ส่วนมากจะเน้นบริเวณทางตอนล่างของภาคจากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วน 10-14 เมษายน 2564 อากาศจะร้อนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น 30-40% ของพื้นที่นะครับจะเพิ่มขึ้นจากเดิม 10-20% ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดนำเข้ามาความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไปบริเวณภาคกลาง 8-9 เมษายนอากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนจะเกิดขึ้น 20-30% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ส่วน 10-14 เมษายนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่จากการพัดนำของลมใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากฝน 20-30% ของพื้นที่จะเพิ่มมากขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับต่อไปบริเวณภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับและจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง 10-13 เมษายน 2564 จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูง 1-2 เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก 8-9 เมษายนจะมีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรส่วน 10-14 เมษายน 2564 จะมีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งจากการพัดนำของลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ 8-9 เมษายนจะมีฝน 30-40% ของพื้นที่ ส่วน 10-14 เมษายนนะครับฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งจากการพัดนำของลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้ 1-2 เมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 8-9 เมษายน 2564 อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้น 20-30% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วน 10-14 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นจาก 20-30% ของพื้นที่จะเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงในบางแห่งจากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไปนะครับเราจะมาคาดการณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่าโดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันนี้ 8 เมษายน 2564 นะครับบ้านคลองลอย 0.1 มิลลิเมตรบางสะพานน้อย 0.4 มิลลิเมตรบ้านมาบอมฤต 0.3 มิลลิเมตรท่าแส 0.2 มิลลิเมตรชุมพร 0.2 มิลลิเมตรหลังสวน 0.7 มิลลิเมตรเขาพนม 0.6 มิลลิเมตรพังงา 0.3 มิลลิเมตรเกาะยาว 0.3 มิลลิเมตรภูเก็ต 0.2 มิลลิเมตรกระบี่ 0.4 มิลลิเมตรบ้านในล็อก 1 มิลลิเมตรบางสะพานน้อย 0.4 มิลลิเมตรบ้านชัยราช 1.3 มิลลิเมตรบ้านน้ำพุ 0.3 มิลลิเมตรบ้านมาบอมฤต 0.3 มิลลิเมตรหมู่บ้านฟิชชิ่ง 0.2 มิลลิเมตรบ้านบางจาก 0.2 มิลลิเมตรบ้านยายไอ 0.3 มิลลิเมตรท่าแซ 0.2 มิลลิเมตรบ้านละมุ 0.2 มิลลิเมตรบ้านน้ำเย็น 0.1 มิลลิเมตรชุมพร 0.2 มิลลิเมตรบ้านหาดทรายรี 0.7 มิลลิเมตร บ้านเขาชันโต 0.3 มิลลิเมตร สองพี่น้อง 0.1 มิลลิเมตร กำแพงแสน 0.2 มิลลิเมตร บางเลน 0.3 มิลลิเมตร สามโคก 0.2 มิลลิเมตร ปากเกร็ด 0.3 มิลลิเมตร นครปฐม 0.2 มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร 0.2 มิลลิเมตร สมุทรสาคร 0.1 มิลลิเมตร สมุทรปราการ 0.1 มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา 0.2 มิลลิเมตรนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยประปรายแค่บางพื้นที่เท่านั้นนะครับ บางพื้นที่ก็จะมีแค่ครึ้มเกิดขึ้นนะครับ ในคืนนี้ ต่อไปนะครับ เวลาประมาณ 23 นาฬิกา อาจจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ บ้านดอนชาติ 0.6 มิลลิเมตร กันทรารม 0.6 มิลลิเมตร บ้านบูรพา 0.5 มิลลิเมตร น้ำเกลี้ยง 0.3 มิลลิเมตร โนนคูณ 0.7 มิลลิเมตร สำโรง 0.8 มิลลิเมตร บ้านบัว 0.5 มิลลิเมตร อุบลราชธานี 0.2 มิลลิเมตร เบญจลักษ์ 0.5 มิลลิเมตร บ้านคำกลาง 0.5 มิลลิเมตร เดชอุดม 0.2 มิลลิเมตร กันทรลักษ์ 0.2 มิลลิเมตร ศรีรัตนะ 0.2 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปนะครับ คาดการณ์ฝนตามโหมดพายุสายฟ้า 9 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก รวมถึงบริเวณภาคใต้ 10 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคใต้ 11 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก รวมถึงภาคใต้ 12 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก รวมถึงภาคใต้และอีสานตอนล่างบางพื้นที่ 13 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ 14 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันตก 15 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ 16 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ 17 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ